ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไท
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ย
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน
ที่ ฉัน
ปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่
ทำตามได้จริง
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ก็ ขอขอบคุณ พี่ติ๊กนะคะ แล้วก็ป้าแบ๊ก ที่ช่วยให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆกับน้องๆสสลนะคะ จนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตลอดมา ก็ขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขหลังเกษียณ ตลอดไปค่ะ ด้วยรักจากใจค่ะ
ในวาระที่ท่านผู้เชี่ยวชาญติ๊กและป้าแบ๊กจะเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ กระผมเองมีความรู้สึก ใจหายและก็เสียดายท่านเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับงานราชการ และท่านก็ยังเป็นที่รักของน้องๆทุกๆคน ครับ ในวาระที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งสองจงมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอรู้สึกดีใจมากที่ได้มาทำงานร่วมกับพี่ป้าแบ๊กแล้วก็ท่านผชชติ๊กนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่นที่ให้กับทางสสลแล้วก็น้องๆทุกคน ก็ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขแล้วก็ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ใช้ชีวิตที่ดีค่ะ ก็ขอให้พวกเราจะนึกถึงและระลึกถึงท่านตลอดไปขอบคุณค่ะ
ผมพิพัฒน์ เนียวคงศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์หอศิลป์วันนี้ได้มางาน เลี้ยงอำลาชีวิตราชการ ของ พี่และเพื่อนข้าราชการ ของเราสองท่านคือท่านผู้เชี่ยวชาญติ๊กและป้าแบ๊กนะครับ ซึ่ง ท่านทั้งสองนี่ได้มีคุณูปการต่อสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องงานส่วนตัวแล้ว ท่านได้ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ ในกิจการงานของศูนย์หอศิลป์เป็นอย่างดีนะครับท่านมีความเมตตาปราณี และก็ช่วยเหลืองานต่างๆของศูนย์หอศิลป์เป็นอย่างยิ่ง สำหรับป้าแบ๊กนั้นก็เป็น พี่ๆที่ให้คำแนะนำในงานหลายๆด้านเพื่ออำนวยความสะดวกสนับสนุนงานของศูนย์หอศิลป์เป็นอย่างดี กับผมขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ขอให้ท่านทั้งสอง มีความสุขกายสบายใจ แล้วก็ สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับถ้ามีโอกาสก็ขอให้มา เยี่ยมเยียนพวกเราชาว ศูนย์หอศิลป์ ด้วยครับขอบคุณครับ ดีครับ